ชาวเน็ตรุมถล่มยับหลังไฮโซณัยโพสต์ภาพแต้วณฐพรกลางไอจีค่ะกำลังใจจากแฟนคลับเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงคนสนิทและคนรู้จักอย่างมากมายแห่ส่งให้กำลังใจนางเอกสาวแต้วณฐพรกันอย่างต่อเนื่องค่ะหลังจากที่ครอบครัวต้องสูญเสียคุณพ่อพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาและมีการฌาปนกิจศพในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แหละค่ะซึ่งตลอดระยะเวลาของการตั้งสวดพระอภิธรรมหลายวันที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆพี่น้องมากหน้าหลายตาเดินมาร่วมไว้อาลัยและส่งกำลังใจให้แต้วค่ะและครอบครัวก็ได้กลับมายิ้มกันได้อีกครั้งรวมไปถึงหนุ่มคนสนิทอย่างไฮโซณัยประไนพรประภาที่จะเห็นภาพอยู่ในงานตลอดไม่ไปไหนเลยล่ะค่ะแต่ภาพล่าสุดที่ไฮโซณัยโพสต์ลงอินสตาแกรมนอกจากจะมีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์พร้อมคอมเมนต์ชื่นชมแนะนำให้อยู่ข้างๆสาวแต้วขณะเดียวกันก็โดนกระแสดราม่าครั้งใหญ่เลยล่ะค่ะเมื่อมีชาวเน็ตบางกลุ่มเขามาคอมเมนต์โจมตีว่า สงสารต้นจังเลยเนาะบางก็ว่าเปิดตัวให้โลกจำเปิดตัวงานศพคุณพ่อขอให้เป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะและก็มีอีกว่าทำคะแนนเก่งจังเลยจ้ะพ่องานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้าไปรุมคอมเมนต์ตอบกลับงานนี้เรียกได้ว่าดราม่าระอุสนั่นกลางไอจีไฮโซณัยกันเลยทีเดียวค่ะ